สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ 316 ดอกไม้หลิง 12 ขั้นเพลิงนิล บนแผนที่ของเขาเทียนหมอพื้นที่ของช่วงแห่งความตายในแม่น้ำทงมิงนั้นยังมากกว่าพื้นที่ของประเทศวินอูอยู่หนึ่งเท่า เป็นพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสบนพื้นน้ำขนาดกว่าหมื่นลี้ ในผืนน้ำนั้นมีสัตว์ดุร้ายอยู่เป็นจำนวนมาก ในนั้นยังมีสัตว์ป่าขั้นที่ 5 อยู่ด้วยซึ่งมีกำลังที่น่ากลัวขนาดที่สามารถฉีกร่างจอมยุทธขั้นมังกรมัจฉาได้เลย จางลั่วเฉินเลือกเข้าไปในเขตช่วงแม่น้ำแห่งความตายก็นับว่าเสี่ยงมาก ยังไงก็มีแต่ต้องอยู่บนพื้นน้ำเท่านั้นถึงจะไม่ทิ้งไอเอาไว้และการจะหลบเลี่ยงการไล่ฆ่าจากพวกเมืองเฮยก็จะง่ายขึ้นหน่อย ตอนนี้เขาแค่ต้องกังวลว่าอย่าได้ถูกสัตว์น้ำที่ดุร้ายจ้องเอา เสียเวลาไปครึ่งวันอาการบาดเจ็บของจางลั่วเฉินก็ดีขึ้นมามากแล้ว ร่างทั้งร่างก็เต็มไปด้วยกำลัง ไม่เพียงแค่นี้เขายังรู้สึกว่าการฝึกฝนของตัวเองเหมือนว่าจะก้าวหน้าขึ้นไปอีกแล้วห่างจากขั้นปฐพีระดับสูงสุดอยู่อีกแค่ก้าวเดียวเท่านั้นและสามารถจะเลื่อนไปขั้นปฐพีระดับสูงสุดได้อยู่ตลอดเวลา จางลั่วเฉินมองไปยังกระต่ายเกินคชสารที่กำลังพายเรืออยู่แล้วก็ยิ้มพลางกล่าวว่า กัวกัวมานี่ กัวกัวได้ยินเสียงของจางลั่วเฉินก็รีบปล่อยกิ่งไม้และกระโดดอยู่บนเรือไม้ท่าทางของมันเหมือนกับหมาปักกิ่งมันนอนหมอบอยู่ที่เท้าของจางลั่วเฉิน จางลั่วเฉินลูบหัวของมันและเอากล่องหยกออกมาหนึ่งกล่องและเอาเนื้อหลิงหนึ่งชิ้นขนาด20กว่าชั่งออกมาส่งให้มัน พอได้กลิ่นเนื้อหลิงน้ำลายของกัวกัวก็ไหลออกมาอย่างรวดเร็วและกระโดดขึ้นมากัดไปที่เนื้อหลิงจากนั้นก็ลากไปยังอีกด้านหนึ่งของเรือแล้วเริ่มแทะกิน จางลั่วเฉินเองก็เอาเนื้อหลิงออกมาหนึ่งชิ้นแล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่อยๆกินลงไป กินเนื้อหลิงไม่เพียงแต่จะสามารถเสริมกำลังได้ยังสามารถเพิ่มระดับการฝึกฝนได้ด้วย พอกินเนื้อหลิงเสร็จกำลังในร่างกายก็เพิ่มขึ้นอย่างบ้าคลั่ง ถึงแม้ว่าจะยังไม่สามารถทำให้จางลั่วเฉินเลื่อนไปขั้นปฐพีระดับสูงสุดได้แต่ว่าก็สามารถเทียบได้กับการที่จางลั่วเฉินฝึกฝนเป็นเวลาครึ่งเดือนเลย พอกลัวกินเนื้อหลิงชิ้นนั้นเสร็จแล้ว ก็ถูกฤทธิ์ของเนื้อหลิงแช่แข็งอีกครั้งร่างทั้งร่างแข็งค้างจนกระตุกกระติกไม่ได้ พอมองผ่านน้ำแข็งที่โปร่งใสนั้นเข้าไปจะสามารถเห็นว่ามันยังอ้าปากค้างอยู่ตาของมันก็เบิกกว้างดูแล้วน่ารักบ้องแบ๊วมากสมแล้วกับที่เป็นกระต่ายเกินคชสารที่เปลี่ยนแปลงมาความสามารถในการหลอมรวมของมันไม่ได้แข็งแกร่งธรรมดาธรรมดาเลยนี่ขนาดยังเป็นลูกสัตว์อยู่นะ ก็สามารถที่จะดูดกลืนพลังจากเนื้อหลิงของสัตว์ป่าขั้นที่ 4ได้แล้วขนาดจอมยุทธขั้นอเวจีธรรมดาธรรมดายังทำอะไรไม่ได้เลย จอมยุทธขั้นอเวจีหากกลืนกินเนื้อหลิงของสัตว์ป่าขั้นที่ 4ระดับกลางไม่เพียงแต่จะไม่สามารถเพิ่มระดับการฝึกฝนได้เท่านั้นกลับจะทำให้เป็นอันตรายต่อชีวิตด้วยบุ้ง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  และในตอนนี้เองพื้นน้ำที่เคยสงบนิ่งอยู่ก็มีฟองอากาศขนาดใหญ่ผุดขึ้นมา บางอันก็มีขนาดประมาณกำปั้นบางอันก็มีขนาดใหญ่กว่าใบหน้าซะอีก ราวกับว่าน้ำทั้งผืนน้ำกำลังเดือดมีไอร้อนแผ่ออกมา เกิดเรื่องอะไรขึ้น จางลั่วเฉินรีบลุกขึ้นยืน เขาเห็นแค่ผืนน้ำห่างออกไป100 เมตร กลับมีแสงสีแดงสว่างขึ้นมา แสงสีแดงมีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆและลอยอยู่บนผิวน้ำ เป็นเปลวเพลิงสีแดงสดกลุ่มหนึ่ง ที่ลอยขึ้นมาเหนือผืนน้ำสีดำซึ่งดูแล้วขัดตามาก ในเปลวเพลิงห่อหุ้มดอกไม้ประหลาดอยู่ดอกหนึ่ง ซึ่งมีกลีบทั้งหมด12กลีบ เป็นประกายริบระยับ แผ่กลิ่นหอมประหลาดออกมา พอเห็นภาพนั้นเข้า สีหน้าของจางลั่วเฉินก็เกิดร่องรอยยินดีขึ้นมา ดอกไม้หลิง12ขั้นเพลิงนิล แม่น้ำแห่งความตายกับมีของอย่างนี้เกิดขึ้นมาได้ เกินความคาดหมายจริงๆ ดอกไม้เพลิงนิล เป็นยาหลิงที่สามารถช่วยระดับการฝึกฝนของจอมยุทธยกระดับขึ้นได้ เดิมมีธาตุไฟ แต่ว่าสามารถเกิดขึ้นได้ในที่ที่มีอากาศหนาวเย็นโดยเฉพาะเท่านั้น ดอกไม้หลิงเพลิงนิลทุกกลีบที่ออกมานั้นจะเพิ่มขึ้น1ขั้น ดอกไม้หลิง12ขั้น นั่นหมายความว่ามันมีชีวิตมา 1,200 ปีแล้วนั่นเอง ฤทธิ์ยาของยาหลิงที่เกินพันปี ส่วนมากมักจะมีการเปลี่ยนแปลง คือเหมือนกับการฝึกฝนของจอมยุทธที่ก้าวจากปัตตภีไปยังขั้นสวรรค์ ยาหลิง900 ปีสำหรับจอมยุทธแล้ว บางทีอาจจะนับว่าเป็นของที่ยอดเยี่ยมมากแล้ว แต่ว่าหากพูดถึงฤทธิ์ยา ยาหลิงอายุ900 ปี พอไปเทียบกับยาหลิงอายุ 1,000 ปี กลับห่างกันอยู่นับ10เท่า ดอกไม้หลิงเพลิงนิลที่มีอายุ 1,200 ปี แน่นอนว่าจะต้องยิ่งล้ำค่ามากขึ้นไปอีก ของที่ล้ำค่าขนาดนี้ ต่อให้เป็นจอมยุทธขั้นสวรรค์ระดับสูงสุด ก็ยังมีแรงดึงดูดอยู่มาก หากว่าสามารถเอาดอกไม้หลิง12ขั้นเพลิงนิลมาได้ ต่อให้กินลงไปแค่หนึ่งกลีบ ก็น่าจะสามารถเลื่อนไปขั้นปฐพีระดับสูงสุดได้แล้ว จางลั่วเฉินตื่นเต้นขึ้นมา เขารีบบังคับเรือไม้ไปทางดอกไม้หลิงเพลิงนิล การที่ดอกไม้หลิงเพลิงนิลปรากฏออกมานั้น สร้างความอึกทึกอย่างมาก บรรดาสัตว์น้ำรอบๆล้วนแต่ตกใจ แล้วรีบมารวมตัวกันทางด้านนี้ มีเสียงสัตว์น้ำร้องดังขึ้นมาจากในน้ำ ในผืนน้ำเกิดขึ้นขนาดใหญ่ขึ้น กรงเล็บที่รวมกันจากน้ำสีดำยื่นไปยังดอกไม้หลิง12ขั้นเพลิงนิลดอกนั้น อยากจะคว้าเอาของล้ำค่านั้นมา เป็นในสัตว์ที่น่ากลัวมาก พอเห็นว่ากำลังที่จะพุ่งไปถึงดอกไม้หลิง12ขั้นเพลิงนิลตรงหน้า จางลั่วเฉินกลับทำได้แค่ต้องยอมแพ้ เขารีบคว้าเอากัวที่ถูกแช่แข็งอยู่และเปิดมิติของหินผลึกมิติ จากนั้นก็พุ่งเข้าไป ดอกไม้หลิง12ขั้นเพลิงนิลถึงแม้ว่าจะเป็นของที่ล้ำค่ามาก แต่ว่าหากว่าต้องทิ้งชีวิตเพื่อให้ได้มันมากลับไม่คุ้มค่า สัตว์น้ำตัวนั้นแข็งแกร่งมากและน่ากลัวเกินไป เดิมจางลั่วเฉินก็ไม่สามารถที่ต้านทานการโจมตีของมันได้แม้แต่ครั้งหนึ่งอยู่แล้ว ดังนั้นจึงได้ต้องหลบเข้าไปในหินมิติก่อนชั่วคราว แน่นอนว่าจางลั่วเฉินเองก็ไม่ได้ยอมแพ้ที่จะเอาดอกไม้หลิง12ขั้นเพลิงนิลมา พอหลบเข้าไปในหินมิติแล้ว เขาก็รีบปล่อยเขตแดนเวลามิติออกมา เพื่อตรวจสอบดูความเคลื่อนไหวข้างนอก ขณะเดียวกัน เขาใส่เกราะมัจฉาเหินไว้ เตรียมตัวตลอดเวลาหากว่ามีโอกาส เขาจะรีบพุ่งออกไปและไปเอาของมา และในตอนที่สัตว์น้ำตัวนั้นกำลังจะจับไปที่ดอกไม้หลิง12ขั้นเพลิงนิลในน้ำ มีเสียงร้องของสัตว์อีกตัวดังขึ้นมา มีสัตว์น้ำขนาดใหญ่ที่แข็งแกร่งโผล่ขึ้นมาอีกตัวแล้ว ตูม ฉลามเงินตัวนั้นมีรูปร่างยาวถึง12เมตร ทั้งล่างมีแต่เกล็ดสีเงิน มันกระโดดขึ้นมาจากน้ำ ความเร็วของมันเร็วราวกับลูกธนู สัตว์น้ำตัวก่อนหน้านี้เองก็พุ่งขึ้นมาเหนือน้ำเหมือนกัน รูปร่างของมันใหญ่กว่าฉลามเงินถึง100เท่า ราวกับเป็นเกาะสีดำขนาดเล็ก มันมีหนวดยาว8อันมันคือปลาหมึกขนาดใหญ่ ความสามารถของสัตว์น้ำทั้งสองตัวนั้นน่ากลัวมากพวกมันสู้กันจนผืนน้ำทั้งผืนแปรปรวนไปหมด เปรี้ยงทันใดนั้นครีบอันหนึ่งของฉลามเงินก็โจมตีไปที่ดอกไม้หลิงเพลิงนิน มันพุ่งทะลุผ่านเปลวเพลิงจนทำให้กลีบของดอกไม้หลิงเพลิงนินแตกกลีบทั้ง12กลีบลอยออกไป12ทิศทางทุกๆกลีบล้วนแต่มีขนาดยาวประมาณ2เมตรหนาประมาณฝ่ามือประกบกัน ราวกับเป็นอัญมณีเพลิง12แผ่นลอยออกไปบนผิวน้ำร้อยจ้าง กลีบทุกๆกลีบมีฤทธิ์ยาแฝงเอาไว้มากหากว่าได้กินลงไปยังดีกว่ากินยาหลิงที่อายุ900ปีซะอีก สำหรับจางลั่วเฉินแล้วถึงจะแค่กลีบเดียวก็สามารถทำให้เขาเลื่อนไปขั้นปฐพีระดับสูงสุดได้อย่างแน่นอนครับถูกแบ่งออกไป12ชิ้นเหรอ จางลั่วเฉินซ่อนอยู่ในหินมิติเขาพบว่าหนึ่งในกลีบทั้ง12นั้นอยู่ห่างจากหินมิติใกล้มากห่างแค่4จ้างเท่านั้นสามารถพูดได้เลยว่าใกล้แค่เอื้อมแต่ว่าหากว่าเขาออกไปเอากลีบดอกไม้เพลิงนิลนั้นมา ก็จะถูกสัตว์น้ำทั้งสองตัวนั้นพบเข้าแน่นอน สู้หรือว่ามีสู้ดี สู้แล้วกัน จางลั่วเฉินควบคุมเขตแดนเวลาและมิติอย่างระมัดระวังแล้วห่อเอากลีบดอกไม้หลิงกลีบนั้นเอาไว้ในภายในเขตแดนเวลาและมิติเขาใช้พลังของมิติค่อยๆลากเอากลีบนั้นเข้ามาทางหินมิติ ควบบนผิวของหินมิติเกิดแสงสีขาวลอยขึ้นมาแล้วเอากลีบนั้นเข้าไปภายในอย่างรวดเร็ว จางลั่วเฉินยืนอยู่ภายในมิติรับเอากลีบอันนั้นเอาไว้ในใจก็ดีใจมากดีมากจริงๆมีกลีบดอกไม้หลิงเพลิงดินกลีบนี้ก็จะสามารถเลื่อนไปยังขั้นปฐพีระดับสูงสุดได้ก่อนที่จะเข้าไปในตำหนักมังกรใต้น้ำเงินกับปลาหมึกยักษ์ตัวนั้นยังคงสู้กันอยู่เพื่อแย่งเอาดอกไม้หลิงเพลิงดินที่ล้ำค่านี้ซึ่งก็ยังไม่รู้เลยว่าได้มีกลีบหนึ่งหายไปแล้ว เมล็ดดอกไม้หลิงถูกห่ออยู่ตรงกลางของกลีบทั้ง12กลีบและถือได้ว่ามีฤทธิ์ยาอยู่กว่าครึ่งของดอกไม้หลิงเพลิงดินทั้งหมดพอกลีบดอกไม้หลิงทั้ง12กลีบกระจายออกไปแล้วเมล็ดดอกไม้หลิงก็โผล่ออกมาให้เห็นมันลอยอยู่เหนือน้ำสามจ้างได้แผ่แสงสว่างและไอร้อนแรงออกมา เมล็ดดอกไม้หลิงนั้นมองดูแล้วก็เหมือนกับลูกบอลกลมๆที่มีขนาดประมาณใบหน้าคน มีสีแดงสด อุณหภูมิที่แผ่ออกมาสามารถทำให้น้ำเดือดขึ้นมาได้ หากว่าคนธรรมดาได้เข้าใกล้มันพริบตาเดียวคงได้ละลายหายไปแน่ จางลั่วเฉินอาศัยจังหวะที่สัตว์น้ำทั้งสองตัวกำลังสู้กันอยู่เอากลีบดอกไม้หลิงไปติดกัน3กลีบและในตอนที่เขากำลังจะเอากลีบที่4นั้นสัตว์น้ำทั้งสองตัวนั้นกลับรู้สึกตัวขึ้นมาและพบว่าในผืนน้ำนี้ยังมีขโมยอยู่ด้วยตัวหนึ่ง แล้วมันก็ได้แอบเอากลีบดอกไม้ไปแล้ว3กลีบพวกมันนับว่าเป็นราชาของน่านน้ำนี้ใครกันที่กล้าขโมยของที่เป็นของพวกมันใต้หนังตาของพวกมันอย่างนี้ สัตว์น้ำทั้งสองตัวหยุดลงพร้อมกันเริ่มหาร่องรอยของขโมยที่ไร้ยางอายนั่น ไม่นานพวกมันก็เห็นว่าบนผืนน้ำยังมีเรือลำหนึ่งลอยอยู่เพียงแต่ว่าบนเรือไม้นั้นไม่มีไอของสิ่งมีชีวิตอยู่เลยดังนั้นก่อนหน้านี้พวกมันเลยไม่ได้ใส่ใจอะไรจนกระทั่งตอนนี้พอลองตรวจสอบดูอย่างละเอียดแล้วถึงได้พบว่าบนเรือไม้นั้นยังมีคลื่นของลิงซี่จางๆอยู่ แย่แล้วถูกพบเข้าแล้ว สัตว์ป่าทั้งสองตัวนี้ไม่เพียงแต่มีความสามารถที่แข็งแกร่งเท่านั้นสติปัญญายังเฉียบแหลมมากข้ายังประมาทพวกมันเกินไปจางลั่วเฉินยืนอยู่ในมิติของหินผลึกมิติขมวดคิ้วแน่นแล้วเริ่มคิดแผนการ ควับฉลามเงินว่ายไปยังข้างๆเรือ แล้วมันก็เห็นว่าบนเรือจริงๆแล้วไม่ได้มีขโมยอะไรที่ว่ายอยู่เลย มีแค่ก้อนหินก้อนเล็กๆก้อนหนึ่งเท่านั้นทำไมถึงได้มีแค่ก้อนหินหนึ่งก้อน สายตาของฉลามนั้นโมโหมาก ปากก็ส่งเสียงร้องประหลาดออกมา มันอ้าปากแล้วกัดเรือไม้จนหักเป็นสองท่อน แล้วก็กลืนหินก้อนนั้นลงไปในท้อง แน่นอนว่าจางลั่วเฉินที่อยู่ในหินมิติก็ถูกมันกลืนลงไปในท้องด้วยเหมือนกัน ดูแล้วข้าคงจะประเมินสติปัญญาสัตว์พวกนี้สูงเกินไป กลับกลืนหินมิติลงมาอย่างนี้ ไม่เรียกว่าล้นหาที่ตายหรือไงเนี่ย หากว่าอยู่นอกร่างฉลามเงินจางลั่วเฉินจะต้องไม่ใช่คู่มือของฉลามเงินแน่ แต่ว่าพอเข้ามาในตัวของฉลามเงินแล้ว การป้องกันของมันก็ต่ำลง การที่จางลั่วเฉินจะฆ่ามันนั้นก็ง่ายราวกับพลิกฝ่ามือ แต่ว่าจางลั่วเฉินยังไม่คิดจะฆ่ามันในตอนนี้ เขายังคิดจะใช้พลังต่อสู้ของฉลามเงินเพื่อแย่งเอากีบดอกไม้หลิงกับเมล็ดดอกไม้หลิงอีก และเขาก็อาศัยตอนนี้หลอมรวมกีบดอกไม้หลิงเพื่อเลื่อนไปยังขั้นปฐพีระดับสูงสุดก่อน แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ยังไงตอนนี้ถ้าลิ้นพันกันหน่อยก็อย่าว่านะครับ รีบนะครับ รีบอัดรีบไปธุระต่อแล้วฮะ ไปแล้วแป๊บๆไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ